รอราคานะ รอราคานะ ดุกด่างสิงห์บ่อทรายนะ เป็นมุมน้ำเงินนะ โหนดสิงห์บ่อแร่เป็นมุมแดงนะ ได้เลย จัดไป คู่นี้เป็นคู่ที่ 1 นะ ดุกด่างสิงห์บ่อทราย จีนิดต้นโดนะ เป็นมุมน้ำเงินนะ โหนดสิงห์บ่อแร่ น้องบอล ม่วงงาม ร่อนพิบูลนะ เป็นมุมแดงนะ เดิมพัน 220,000 บาทนะ เป็นคู่แรกนะ รอราคานะ รอราคานะ โหนดสิงห์บ่อแร่นะ เป็นมุมแดงนะ ดุกด่างสิงห์บ่อทรายนะ เป็นมุมน้ำเงินนะ 220,000 บาทนะ เป็นคู่แรกนะ วัวเจ็ดล้านนะ วัวสีคล้ายๆ กันนะ คู่นี้วัวสีคล้ายๆ กัน นะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 นะ โหนดสิงห์บ่อแร่นะ โหนดสิงห์บ่อแร่เป็นตัวต่อนะ ดุกด้างสิงห์บ่อทรายเป็นมุมน้ำเงินนะ เป็นตัวรองนะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 7 นะ แดงต่อ 7 นะ แดงต่อ 7 โหนดสิงห์บ่อแร่เป็นตัวต่อนะ โหนดสิงห์บ่อแร่นะ น้องบอนบ้านม่วงงามร่อนพิบูลนะ เป็นตัวต่อนะ
7 รอง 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 7 รอง
7 รองนะ 7 รองนะ 7 รองนะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 โอ้ไม่ แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8 8 ต่อ 7 รองนะ 8 ต่อ 7 รอง
7 ต่อ 7 ต่อ 7 ต่อ
7 ต่อนะ 7 ต่อนะ 7 ต่อ แดงต่อ 7 นะ แดงต่อ 7 โหนดสิงห์บ่อแร่เป็นตัวต่อนะ โหนดสิงห์บ่อแร่เป็นตัวต่อนะ คู่นี้เป็นคู่แรกนะ เดิมพัน 220,000 บาทนะ ตัวแดงผม 7 ต่อนะ 7 ต่อ แดงต่อ 7 นะ แดงต่อ 7 โหนดสิงห์บ่อแร่นะ เป็นมุมแดงนะ โหนดสิงห์บ่อแร่นะ แดงทิ่มไป